ครับมาดูว่าแม่บ้านวันนี้ทำเมนูอะไรครับ ตอนนี้กำลัง คั่วไข่ครับ ใส่กับหมูบด คั่วไข่ใส่กับหมูบดอยู่ครับ ผัดบวบครับ อันนี้เมนูผัดบวบครับ ผัดบวบนี่จะไม่ใส่น้ำเยอะครับ เพราะน้ำในบวบมันจะออกอยู่ ปรุงรสครับ รสดีซอสหอย ซีอิ๊วขาว ผงนัวครับ ใส่มาก ใส่หลายแซ่บหลายครับ ก็ปล่อยน้ำบวบมันออกยังไม่ได้ใส่น้ำสต๊อกครับ ถ้าน้ำบวบไม่ออกก็ได้ใส่น้ำสต๊อกหน่อยหนึ่ง อันนี้เมนูผัดบวบครับ มาฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ น้ำสต๊อกหน่อยหนึ่งครับ เนี่ยครับวันนี้ก็ ขอนำเสนอ เมนูผัดบวบครับมาฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านครับ